ล็อกจุ่มบล็อก
เอาข้างบนแบบ อืมทะเลาะกันไปไลฟ์ไป ถ้าทะเลาะกันเขาไม่ปิวเนาะช่องอ่ะใช่ไหม
ไม่ได้ลูกเผ็ดเผ็ดเผ็ด
โอ้ยคนส่งตุ๊กตาให้เราละ
มันไม่ใช่
อืมอืมอัญญาอะไรวะ โอ้ลูกสาว
เพราะว่าเขารู้จักพารัสไหม
อืม กดสั่งแล้วแถมอ้วงด้วยไหมไม่ได้แถมนะคะเดี๋ยวจะเป็นภาระของผู้สั่ง
อย่าเพิ่งเล่นมุกนะครับสั่งเลย
อืม
กดใส่ตะกร้าแล้วจ่ายตังค์
อ่ะมา
กด
เลย
มีอันนี้
ใส่ตะกร้าแล้วจ่ายตังค์ด้วยนะทุกคน
ใช่เพราะว่ามันเป็น limited ทุกคน
ใช่ใช่ใช่ อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดปฏิทินดูดีกว่าปฏิทินที่เหลือห้าสิบชุดเนี่ยมันข้างในมีอะไรอุ้ยลูกกินแล้ว <laughs> ไอวาแท้แล้ว
อันนี้แจกอันนี้เลย
อ่ะแกะ
อ่าไอวาแท้แล้วอ่ามาดูปฏิทินกันนะครับปฏิทินปฏิทินมีอะไร
อ่ะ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  ไม่เอาสิลูก เดี๋ยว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 ไม่หมุนไม่หมุนไม่หมุน
ชดิงนี่ปฏิทินของเรา
คูปอง
อ่าเดือนนี้เดือนนี้เป็นรูปใครนะ
ยืนไม่เอาไม่นั่งละไม่นั่งละยืนยืนดูดูนี่ดู
แจนยูรี่ไปแล้ว <laughs> หัวเราะหัวเราะชอบชอบชอบ โอ้ย โอ้ย
รอบที่แล้วปุ๊กมากเลยอ่ะพี่พีก็ใส่เสื้อตัวนี้
ฮะ
อืม February
วันนี้พี่พีก็ใส่เสื้อตัวนี้
เดือนนี้นะคะมีนาคม
เอาลุกลุก
เนาะเป็นอย่างนี้อ่ะ March
ก่อนที่ ก่อนที่ไปลอนดอน
อืม
แล้วก็เดือนต่อไปนะคะ นี่ April นะคะพฤษภา
อ่ะอย่าลืมเข้าไปดูนะครับที่เราพินไว้นะ
มิถุนา
มีคนบอกว่าพ่อพ่อหนีมาไลฟ์ใน TikTok นี่เอง
กรกฎา
แล้วเราไลฟ์ขายของเนี่ยเราอยากลองดูว่าเราจะไลฟ์ขายของได้ไหม
แถมลายเซ็นอัญญาให้หน่อยค่ะ
เออ มันจะเลอะเทอะนะ
ยากอะ
อืมสิงหา
เอาลงมาลงมาไอ้ยายลง
กันยา
เอามีนี่ไหมเนี่ย เนี่ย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 ในกล่องสุ่มเขามีเขามีอันนี้มาให้ไหม
มีเขาก็สุ่มให้เหมือนกัน
ใช่ใช่เขาส่งให้
ตุลา
ตัวนี้
เขาก็สุ่มให้
ฉันจะเห็นไหมฉันจะมีบอกวันสำคัญด้วยนะ
นี่เราไม่ได้อันนี้หรอในกล่องสุ่มนี้ไม่มีหรอมีไหมลองดูสิ
ไม่ใช่ก็คือไม่มีเพราะว่าเขาเอาออกมาให้เราดูเป็นตัวอย่างแล้วไง
อ๋อ
แล้วก็ทุกคนก็ต้องไปลุ้นอีกทีหนึ่ง
เราอยากกินนะ
อ่ะพฤศจิกา
เอาอะไรคะไปไหน ไปไหน หาพ่อพ่อไหม
มามีเขาทำงานอยู่ลูกน้องพีน้องพีต้องเข้าใจ
ธันวา แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นปีสองพัน
เข้าใจ
เรียกเรียกเรียก
ยี่สิบห้านะคะ
อะไรลูกเอาอะไรคะ
ไม่รู้น้องพี
อ้าว
ป้าออนไม่ต้องไปพูดน้องพีเขาไม่
ได้ไปตอนนี้ก็ยังวางได้ยาวๆอยู่นะเพราะว่ายังไม่ผ่านไตรมาสแรกของปี
รีบกดรีบจ่ายตังค์
แต่ก็ใกล้แล้วแหละ
จะไปหนูจะไปไหนเนี่ยอันอันนี้มันแกะยังเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวมันเผ็ด
เพราะว่ามี มีสั่งหลายช่องทางนะทุกคนต้องรีบ
เออ
เอาอะไรคะ
สั่งได้หลายช่องทางนะครับแต่ถ้าเผื่อสั่งเร็วๆตรงนี้เลยนะครับเราปักไว้แล้วตะกร้านะอ่ะ
ครับ
ทุกคนกดสั่งได้เลย
เอาอะไร